กราบสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับรายการไก่กุ๊กกุ๊กเผาเล่นเกมครับ ตอนนี้เราอยู่เกมแนวเครื่องบินรบบ้างครับ อย่างเกม Metalstorm นะครับ เกมแนวเครื่องบินรบนะครับ หาได้จาก TikTok ครับเห็นเขาเล่นกัน เราก็อยากเล่นบ้าง ลองเข้าไปเล่นกันเลยไป go เกมออนไลน์นะจ๊ะมาแล้วครับในแดนทะเลทรายแห่งนี้
มาแล้วครับ
มา พร้อมบินแล้ว แบบไม่ต้องสงสัย go แล้วศัตรูอยู่ไหนวะ ล็อก มาให้มันเร่งเครื่องเร็ว ก็เตรียม มุ่งหน้าไปหาศัตรูเลย ยังไงเห็นแล้ว J35 ล็อกเป้า ยอ ยิงยิง โอ้โหโอ้โหแม่งไปโดนสักนั้นเลย แล้วเราก็ซ่อมไปกับไฟนะครับ ไหนวะมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน โอ้ยแสงแดดเจอเจริญซ่า มันแล้วไม่รีบบินเล่นน่ะ ยังไง ยังบินอยู่ข้างบน เฮ้ย เฮ้ยยิงแม่งเลยอุ้ยไม่โดนเลย เฮ้ย โป้งโป้ง แม่งใช้ขีปนาวุธไม่ได้ใจยิงอย่างนี้ไปเลย <laughs> แตกแล้วหนึ่ง ขีปนาวุธไม่โดนดีนัก มา และนั่งไง F106 โอ้ย J35 เอาขนาดดีวะ กูเลือกไม่ถูกเลย ไปยิงอีกตูม ขีปนาวุธมีเราไม่ใช้หรอกแล้ว เราต้องสนันปืนกล แม่ง ไหนไหนไหน เฮ้ยมันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ มันนั่งไง J35 ยิง อุ้ย เกินไป มันหลบได้งั้นหรือ อุ้ยเราโดนแล้วว่ะ ไปดีกว่า ไว้ไฟไหม้ไฟไหม้ โอ้โหเรียบร้อยจ้า ไม่หรอกคิดแนว คิดแนว F106 เนี่ย มา เดี๋ยว F5 จะสอยดู มา เอาคันไหนก็ดี เฮ้ยคันนั้นไง แวบ อุ้ยอุ้ยเกือบตายเมื่อกี้ มา ล็อกเป้า J35 J35 ปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้ว ปี ป้อง ตายแล้วเหรอน่ากลัวจังเลยอะมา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  เรียกสปีด ยิงโอ้ เกือบไปกลับมาแล้วเมื่อกี้อุ้ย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  อุ้ย เกือบแล้ว ชนะครับชนะ ชนะครับชนะ อุ้ยชาลิง นี่ MVP KUY ไปตายแล้วอยู่ดาวสามไม่เป็นไร ไปตัดตาที่สองกันเลยดีกว่าไป ล่ะ ไปเลยไปเลย ผมมาแล้วจ้าผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้วไปหาศัตรูกันเลยบินข้ามเขา ข้ามห้วย แห่ง อันตรายไปไป เจอบิ๊ก111นะครับ เอาละครับเราจะพุ่งไปบิ๊กแล้วยิง ยิง เราจะตกเราจะตกเราก็ตกเราก็ตก ยิงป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 งเรียบร้อยครับเรียบร้อยเรียบร้อยครับ แตกไปแล้วหนึ่งแตกไปแล้วหนึ่งถูกทำลายไปแล้วหนึ่ง เอ้ย บิ๊ก1111ล็อกเป้ายิง โอ้ยโอ้ย แม่งเอ้ย บินมาแล้ว มันอยู่ไหนกันนะไง ยิงปะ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 โป้ง เก็บรัวๆเลยจ้าเก็บรัวๆเลยจ้า ขี่ปนาวุธแล้วไม่ใช้แล้ว ยิง ปะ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 โป้ง ได้ค่าศึก ได้ค่าศึก มา ไม่โดนเลยปะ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  โป้ง มาดิพี่เอาจริงแล้วพี่เอาจริงแล้วมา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  โอ้ โป้งโอ้ย เก็บรัวเลยซ่า ไม่เคยทำอย่างนี้มาก่อน ไหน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  มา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  โอ้ ซาดเฮียเฮียชิบหายแล้ว เราโจมตี เราต้องหนีด่วน อย่า อุ้ย เฮ้ย แต่ตอนนี้ขออีกคิว โอ้ โป้ง มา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  ไม่รู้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  โป้ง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 แม่ง ไหนไม่ล็อกไม่ล็อกเป้าซะด้วย อย่าโอ้โหเรียบร้อย กระเด็นเลยเมื่อกี้ บ้าน่ะ มา พร้อมบุกพร้อมบุกพี่พร้อมเสมอ แล้วศัตรูมันไปไหนหมดอะ J35 ตาที่แล้วทำกูไว้เยอะ ตานี้ต้องเอาคืน มา เฮ้ย ล็อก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 ยิงยิงยิง เฮ้ยบิ๊ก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  บิ๊กตกไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยแม่งมันจูกีดีเลย ชนะจ้า เอาแล้วเอาแล้วชนะแล้วหรอชนะแล้วหรอ บ้าไปแล้วบ้าไปแล้ว MVP โอ้ที่สองนั่นเลย ก็ดีแล้วที่ได้ที่สองเว้ยเก็บขวาคิว ป้าโหเกมไปแล้ว สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย เก็บไป7คิว ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้ก็ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ขอให้กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับขอบคุณครับบ๊ายบายจ้าสวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย